สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการชมซีรีส์จีนนะคะ ตอนนี้ก็มีผลงานของคุณหยางจือแล้วก็คุณฉีข่ายอยู่นะคะ ในเรื่องสุดท้ายคือเธอค่ะกำลังสนุกนะคะ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าแนวนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนนะคะ แต่ว่าเราดูเพื่อสนับสนุนผลงานของดาราที่พวกเราชื่นชอบนะคะ ก็สำหรับตัวละครสำคัญสำคัญในเรื่องนี้ก็ออกมากันหมดแล้วละค่ะเพื่อนๆเราก็จะมาพูดถึงนะคะใน episode นี้เป็นเรื่องราวของตีความตัวละครสำคัญสำคัญในเรื่องสุดท้ายคือเธอเนี่ยแหละค่ะสำหรับพระเอกนางเอกนั้นเราพูดถึงเยอะแล้วนะคะ ก็คือหวานพูดไปหลายคลิปแล้วทีนี้เรามาคนที่อยู่รอบข้างพระเอกนางเอกบ้างดีกว่านะคะ เอาตัวร้ายๆก่อนนะคะ ตัวร้ายๆที่ชอบทำร้ายนางเอกของพวกเรานะคะ ชอบทรยศหักหลังก็คือเพื่อนร่วมงานนะคะ คนคนนั้นก็คือนางมีชื่อว่าอู่โยนะคะอู่โยนำแสดงโดยคุณเฟิ่งซีเย่านะคะ ในละครนะคะก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่คอยอิจฉาริษยานางเอกของพวกเรานะคะ แทนที่จะพัฒนาความสามารถของตัวเองด้านพยายามไปปัดแข้งปัดขาเลื่อยเก้าอี้ของนางเอกค่ะ เพราะว่ามีความเข้าใจว่าถ้านางเอกนั้นออกไปแล้วก็จะไม่มีคู่แข่งนะคะ ดังนั้นตำแหน่งต่างๆที่มาในการเลื่อนขั้นเนี่ยนางก็จะได้แน่นอนนะคะ ซึ่งณจุดนี้แล้วนะ คนที่มีความสามารถยังไงยังไงก็เอาเขาไม่ลงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม้เฉิงฮวนนางเอกของพวกเรานั้นเป็นคนที่ ขยันนะเป็นคนทำงานหนักมีความแข็งแกร่งในเรื่องของการทำงานมากๆเลย แล้วก็เป็นตัวเด่นนะคะของแผนกด้วยของ Marketing ณจุดนี้นะคะ ซึ่งต่อมาก็ความอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะสำหรับนางอูโยนะคะ <laughs> ทีนี้นางเอกของพวกเราเนี่ยต่อมาก็ผอ.เหยาจื่อหมิงนะคะ พระเอกของพวกเราก็เป็น backup ให้แหมสนับสนุนเนาะก็รู้จักกันมีความซับซ้อนแหละ เพราะว่าคุณย่าเองก็มีความสัมพันธ์กับครอบครัวตระกูลไม้อยู่ด้วยนะคะ ณจุดนี้ก็ยิ่งทำให้อูโยนะคะยิ่งทำตัวแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใน บริษัทนี้ก็เห็นถึงธาตุแท้นั่นเองนะคะ แล้วพระเอกของพวกเรานี่ก็ทดสอบนางเอกทดสอบแล้วทดสอบเล่านะคะ <laughs> ก็ไม่เห็นถึงความมีจุดโหว่ช่องโหว่ที่เป็นความผิดพลาดในเรื่องการทำงานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนางเอกของพวกเราเป็นคนใจดีมาก แล้วก็คอยให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสเพื่อนร่วมงาน แต่ก็มีเตือนๆบ้างด้วยเสียงดุๆเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนางเอกของพวกเราเนี่ยต้องอดทนต่อแรงกดดันนะคะ นอกจากจากที่บ้านที่ในเรื่องของการถูกบังคับให้แต่งงานเร็วๆซี่แต่งงานเร็วๆซี่นะคะ คุณแม่นะคะ คุณแม่ชื่อว่าหลิวว่านวี่นะคะ รับบทโดยคุณเหอไซเฟยค่ะ เล่นหลายเรื่องมากนะคะ คุณเหอไซเฟย คุ้นเคยกับชื่อของเธอมากๆเลย แล้วก็เรื่องนี้โอ้โหขับปากโชะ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 เลยนะคะตอนนี้นางเอกของพวกเรารับศึกทุกด้านเลยค่ะ ที่ทำงานด้วยนะคะ เพื่อนร่วมงานอย่างอู่โย แล้วก็ไอ้เจ้านายแบบอย่างเงี้ยชอบทดสอบลูกน้องอย่างพระเอกนะคะ แล้วก็มา หลิวว่านอี้ผู้เป็นแม่เองนอกจากนี้ยังต้องรับแรงกดดันนะคะ จากการถูกดูถูกเหยียดหยามจากครอบครัวของแฟนหนุ่มด้วยไอ้ตระกูลสินนั่นนะคะก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงพระเอกกันบ้างนะคะ ตัวละครเหยาจือหมิงนะคะรับบทโดยคุณฉีข่ายเรื่องนี้ก็โอ้โหใส่สูทผูกเนคไทมาเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวละครที่มีปมนะคะ เพราะว่าเขานั้นเสียคุณแม่ไปตั้งแต่ยังเด็กๆเลยค่ะ แล้วคุณพ่อก็คือติดคุกนะคะ มีเพียงแค่คุณย่าเท่านั้นที่แบบรักเขาแบบจริงๆอะรักแบบรักหลานชายคนนี้มากๆเลยนะคะ ณ จุดนี้ก็เลยทำให้เขานั้นก็รักคุณย่าเช่นเดียวกัน แต่ด้วยความที่เขาต้องปากกัดตีนถีบ คือเอาตัวเองรอดมาได้ด้วยแบบความสามารถของตัวเองด้วยความขยันของตัวเอง แล้วก็แบบอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้เขาเป็นคนค่อนข้างจะมองเรื่องธุรกิจในทางที่แบบต้องได้กำไร ต้องแบบลดค่าใช้จ่ายต้องหดเหี้ยมนิดหนึ่งในวงการธุรกิจ <laughs> ดังนั้นแล้วตัวละครตัวนี้นะคะ ก็จะต้องมาปรับตัวเยอะเช่นเดียวกัน แล้วเดี๋ยวเขาก็จะรู้สึกประทับใจกับครอบครัวของนางเอกเนาะ เพราะว่ามีทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่คอยใส่ใจ มีเสียงหัวเราะ มีเสียงร้องไห้ คือทำด้วยกันน่ะ ครอบครัวเป็นครอบครัว ส่วนพระเอกนั้นเป็นคนที่ไม่มีครอบครัวไง เหมือนกับบ้านก็คืออย่างที่บอกว่าแม่ก็เสียชีวิตไปตั้งแต่เขายังเล็กมาก พ่อก็ไปติดคุกนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์นี่คือตัวของพระเอก ส่วนครอบครัวนางเอกนี่ก็อบอุ่นจนร้อนเลยนะคะ ตัวละครต่อมานะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ตัวละครจางเพ่ยเซิงนะคะ เป็นตัวละครที่ดูแลเพลินมากนะคะ เขานั้นเป็น คู่แข่งในการทำงานที่แข็งแกร่งมากนะคะ ของนางเอกของพวกเราในบริษัทด้วยนะคะ บทนี้รับบทโดยคุณกงเป่ยปี้นะคะ <laughs> ชื่อเป่ยปี้นะคะ ก็ชื่อแปลกดีค่ะ หลังจากนี้นะคะ นอกจากตัวละครนี้แล้วก็มีเหล่าบรรดาผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างโฮ่ถุงคือคุณกั้วเกิงฉีนะคะ ก็เป็นคนที่น่าเชื่อถือมากๆ ซึ่งเป็นคนที่ทำงานร่วมกันได้ดีกับไม้เฉิงหวนนางเอกของพวกเรานะคะ ต่อมามาดูพระรองกันบ้างค่ะ ซินเจียเลี่ยงนะคะ ซินเจียเลี่ยงเป็นแบบโอ้โหผู้ชายที่โตเต็มวัยแต่ว่าวุฒิภาวะไม่โตเต็มวัยด้วยนะคะ เขานั้นเป็นคนที่ไม่มีความทะเยอทะยานเลยค่ะ เป็นเหมือนความเลื่อยเฉื่อยของชีวิตนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่มีความพยายามจะก้าวหน้าในชีวิต เพราะว่าเขาเกิดมาใน บนกองเงินกองทองไง แล้วพ่อแม่ก็เลี้ยงดูมาตามใจอย่างดีนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือนอกจากที่เขาเป็นลูกแง่แล้วอะเป็นลูกของแม่เนี่ย เขานั้นก็ยังไม่มีความเด็ดขาด คือเขาอะยังไม่มีความพร้อมที่จะมีครอบครัวเป็นของตัวเองอะแต่ว่าเขานั้นก็คือรักนางเอกของพวกเรานะคะ สังเกตได้จากอะไรสังเกตได้จากว่านางเอกของพวกเราเนี่ยต้องดูแลนะคะดูแลแฟนคนนี้ทุกอย่างเลยเป็นเวลา3ปีแล้วตั้งแต่เรื่องของอาหารเสื้อผ้านะคะที่อยู่อาศัยที่มันจะต้องสะอาดอะไรแบบนี้แล้วก็เรื่องของการเติมมือถือเติมบัตรเกมอะไรแบบนี้ก็เป็นหน้าที่ของนางเอกของพวกเราหมดเลยแต่ถามว่าซินเจียเลี่ยงจ่ายเงินคืนไหมจ่ายคืนนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่านางเอกของพวกเราต้องสำรองจ่ายไปก่อนไงซึ่งมันเหมือนกับว่าแบบตัวของผู้ชายไม่มีความรับผิดชอบในชีวิตของตัวเขาเองเลยนะคะ <laughs> ก็แม้แต่พี่สาวนะคะคือซินเจียลี่เนี่ยก็ยังมองน้องชายว่ายังไม่โตด้วยซ้ำไปแล้วก็มีความห่วงใยซินเจียเลี่ยงมากๆกลัวว่าจะโดนผู้หญิงหลอกซึ่งคำว่ากลัวก็คือกลัวทางด้านนางเอกของพวกเราจะไปหลอกน้องชายเพราะว่ามาจากตระกูลที่ร่ำรวยอะไรประมาณนี้นะคะคือตระกูลของตระกูลซินเป็นตระกูลที่ร่ำรวยนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นคนที่ไม่คิดถึงภาพรวมด้วยนะมีความเป็นเด็กสูงอะสำหรับซินเจียเลี่ยงนะคะเห็นได้จากงานของนางเอกของพวกเราที่เป็นผู้รับผิดชอบเป็นแม่งานนะคะของงานวาเลนไทน์ของจีนนะคะที่จัดที่โรงแรมนะคะโอ้โหตัวเขาเองก็คิดถึงแต่มุมมองของตัวเขาว่าจะไปขอนางเอกของพวกเราแต่งงานโดยที่ไม่ได้ดูเลยนะคะว่าองค์รวมของงานแล้วเนี่ยคือแฟนของตัวเองเป็นเจ้าภาพอยู่คือเป็นแม่งานไม่ใช่เจ้าภาพเป็นแม่งานอยู่นะคะต้องจัดการทุกสิ่งอย่างแล้วมันเป็นทีมของครอบครัวค่ะเป็นวาเลนไทน์แบบแสดงความรักในรูปแบบของครอบครัวคือมีคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีผู้ใหญ่ในบ้านมาแต่ก็ด้านนะคะ มาทำเรื่องเนี่ยขอแต่งงานก็เลยทำให้จุดโฟกัสก็มาตกอยู่ที่ความรักแบบหนุ่มสาวอีกแล้วนะคะโอ้โห ข้อเสียของผู้ชายที่ไม่รู้จักโตอย่างซินเจียเลี่ยงเนี่ยเยอะมากเลยนะคะเขานั้นไม่สามารถจะแบบคุยกับแม่กับพี่สาวแล้วมีข้อสรุปที่มาเอ็นเอียงทางเขาได้เลยอะ่ะเอาเป็นว่า ถ้าเขาไม่สามารถจะพูดให้แบบคุณแม่กับพี่สาวของเขาเนี่ยแบบชอบหรือว่ารักแฟนสาวของเขาได้หรือว่าเอาอย่างน้อยไม่ให้มีอคติกับแฟนสาวของเขาได้เนี่ยถ้าตั้งแต่เริ่มต้นก็ทำไม่ได้เนี่ยมันก็โอ้ยหลังแต่งไปแล้วมันก็ทำไม่ได้อยู่ดีแหละเนาะโอ้ยอย่าไปแต่งงานกับคนแบบนี้ไม่ได้นะคะผู้หญิงทั้งคุณผู้หญิงทั้งหลายต้องระมัดระวังนะคะสำหรับผู้ชายที่แบบว่าที่แบบยังไม่โตน่ะก็ต้องรอให้เขาโตก่อนอายุบางทีก็ไม่ได้หมายความว่าเขาโตแล้ว <laughs> มันก็ต้องดูว่าเขานั้นแบบ ดูแลตัวเองได้ดีหรือยังนะคะแต่อย่างในกรณีเนี้ยดูได้เลยว่าดูแลไม่ดีเพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นดูแลให้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ซินเจียเลี่ยงนั้นเป็นคนที่แบบเขาคงไม่เลือกความรักอย่างกล้าหาญนะเอาง่ายๆเขาก็ต้องคำนึงถึงครอบครัวเขาอยู่แล้วเพราะว่าปกติเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคนดูแลเรื่องการเงินแล้วก็ความเป็นอยู่ของเขาอะไรแบบเนี้ยคือคนที่ไม่มีความกระตือรือร้นไม่คิดที่จะก้าวหน้าเนี่ยเขาจะมาดูแล เขาจะมาดูแลอนาคตว่าที่ภรรยาแล้วก็อนาคตแบบลูกๆได้อย่างไรใช่ไหมล่ะแต่ไม่งั้นเหนื่อยแย่เลยนะคะ แต่ถ้าคุณผู้หญิงท่านใดที่แบบโอ้ยฉันทำได้ทุกอย่าง ฉันเป็น super girl นะคะ ก็แต่งได้กับผู้ชายแบบนี้นะคะ เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยมาถึงตัวละครนะคะ นางรองกันบ้างค่ะ นางรองก็จะเป็นเพื่อนของนางเอกของพวกเรานะคะ ก็ตัวละครเหมาค่ะ เหมาเหมานั่นเอง เหมาหยงซินนะคะ น่ารักดี นักแสดงที่รับบทนี้คือคุณฉีหลิงเย่นะคะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเอง เป็นคนซื่อสัตย์กับตัวเอง แล้วก็รักตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถทำทุกอย่างเพื่อเพื่อนของเธอได้ คือเธอนั้นมีความจริงใจให้กับไม้เฉิงหวนนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นลูกบุญธรรมของครอบครัวนี้ด้วย ของครอบครัวนางเอกด้วยนะคะ ในด้านอารมณ์นะคะ ตัวละครเหมาหยงซินหรือว่าเหมาเหมาเนี่ยสามารถจะจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้ รวมทั้งความสัมพันธ์กับอดีตสามีได้ ก็คือหย่าขาดกันมาเรียบร้อย แบ่งสมบัติกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างยอมรับนะคะ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ แล้วนอกจากนี้แล้วนะคะ ได้กินเด็กแน่สำหรับเรื่องนี้ <laughs> เพราะว่าไม่เฉิงเซานะคะ ซึ่งเป็นน้องชายของนางเอกของพวกเราเนี่ยดูแล้วชอบนะคะ ชอบเหมาเหมามากๆเลย เพราะฉะนั้นจะต้องไล่จีบนะคะ เหมาเจียเจีย เหมาเหมาเจียเจียแน่ๆเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่มีความน่ารัก แต่อีกแหละ ก็ต้องผ่านด่านคุณแม่อีก เพราะว่าคุณแม่นั้นก็คงจะมองว่า อุ้ยตายแล้วเหมาเหมา ถึงแม้ว่าจะสนิทกับครอบครัว แต่ว่าเหมาเหมาเป็นผู้หญิงที่หย่าร้างมาแล้วเนาะ แล้วแถมอายุมากกว่าลูกชายอีกเนาะ ก็ มีอะไรมาให้คิดอีก เพราะว่าคุณแม่หลิวนะคะ คุณแม่หลิวเป็นคนที่แบบใส่ใจลูกๆมาก เข้าไปแทรกแซงยุ่งทุกเรื่องเลยค่ะ คุณแม่คะ พักบ้างก็ได้ <laughs> เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็หวังว่าหลายๆท่านที่ติดตามชมเรื่องนี้อยู่ก็คงจะจำได้ อ๋อ คนนี้เอง คนนี้เอง อะไรอย่างนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ